สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ พอดีนะครับผมภูผาได้ออเดอร์จองรถนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณพี่ไพวันนะครับ อันนี้ก็ทำงานนะครับผม อยู่ในนะครับผม แถวสมุทรปราการนะครับ นี่กรุงเทพนะครับ ก็สั่งจองรถกับภูผาจะใช้งานอยู่ที่อำเภอห้วยเม็ก นะครับภูผาก็ติดป้ายจองรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม M6240 นะครับ ตัวนี้ ระบบไฮดรอลิก shuttle นี่นะครับไฮดรอลิก shuttle ก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ ไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ทรงใหม่สวยงามนะครับผมใหญ่มากนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นใหญ่งี้ แต่ว่าใช้งานได้หลากหลายมาก นะครับ เป็นรุ่นนะครับผมที่ว่า นะครับ เหมาะ ทั้งทำไร่ทำนานะครับ ผมสามารถลงนาได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราดู control ด้านหลังนะครับPTO ก็แยกกันนะครับผม นี่นะครับ ก็อันนี้ของคุณไพวันนะครับ จะได้อุปกรณ์ครบ3ชิ้นเลยนะครับ ผานหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ ครบเซตไปเลย รับรถอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ แต่ว่าลูกค้าเลือกผ่อนเป็นราย6เดือนนะครับงวดย่อยเดือนละ 3,000 3,000 นะครับ พอถึงราย6เดือนจ่ายอยู่ที่ 89,000 บาท ราย6เดือนก็คือ ปีหนึ่งจะมีงวดใหญ่นะครับ ผมอยู่ที่2ครั้งนะครับ ลูกค้าจะได้เรื่องของดอกเบี้ยที่ถูกลงถ้าเลือกจ่ายแบบนี้นะครับ ผมหรือว่ารายเดือนแบบงวดรถยนต์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ทางร้านเราก็จะเอาไปจัดส่งให้เร็วๆนี้นะครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับข้างๆนี้เป็น L32 อันนี้ก็ลงนา แต่ว่าอันนี้ตัวใหญ่ลงนาได้นะครับ ผมพิเศษมาก นะครับ สามารถทำได้ทั้งนาปีนาปัง ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพดเหมาะมากเอาไปดันดินกับรถ6ล้อแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถติดอุปกรณ์เสริมพวกเวทถ่วงล้อได้นะครับ ผม ตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับ ดูนะครับผมรับประกัน2ปีนะครับ นี่นะครับผมรับประกัน2ปีเบาะก็สวยๆพรีเมียมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะออกรถแบบนี้จัดส่งให้ทั่วประเทศตอนนี้โปรดาวถูกนะครับผม รุ่น M62 นี้ก็สามารถ นะครับรับรถอยู่ที่ 30,000 บาท ไม่ว่าจะทำการเกษตรแบบไหนก็สามารถออกรถเท่านี้ได้นะครับผม เอกสารใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับ แค่นี้ก็ออกรถได้ไปเลยนะครับผม สนใจติดต่อภูผาได้นะครับ ที่เบอร์ 061 นะครับ 0180354 นะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าว่าถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ